MED C M U Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ฟังคะสำหรับเรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเราทุกคนค่ะ เป็นเรื่องของฝุ่น PM สองจุดห้า เราจะมาพูดคุยกับท่านคณบดีนะคะว่าสำหรับสถิติของผู้ป่วยเกี่ยวกับด้านของ PM สองจุดห้า ตลอดต้นปีจนถึงมีนาคมนี้เป็นยังไงบ้างนำไปสู่โครงการนำร่องปรับปรุงอาคารสุจิณโณให้เป็นอาคารปราศจาก PM สองจุดห้า ค่ะ ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ป่วย รวมถึงกิจกรรมที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างค่ะ คือกิจกรรมนิทรรศการ หกสิบห้า ปีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ดิฉันขอต้อนรับศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์ท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในเดือนนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวชาวเชียงใหม่แล้วก็ประชาชนในภาคเหนือนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบของฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะ ปัจจุบันสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เรียนว่า PM สองจุดห้า ก็คงเป็นปัญหาหนึ่งของทางพวกเราทางภาคเหนือนะครับ ในปัจจุบันผมว่าคงไม่ใช่เฉพาะปัญหาของภาคเหนือนะครับ เป็นทั้งประเทศนะครับ แล้วก็ที่ต่างประเทศก็คงเป็นปัญหาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าพูดถึงในต้นเดือนมีนานะครับ ผมว่าตอนนั้นรุนแรงนะครับ เพราะว่าระดับของ PM สองจุดห้า ค่อนข้างสูง แต่พวกเราก็โชคดีนิดหนึ่งก็คือมีฝนมีลมในช่วงหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ผมว่าลดลงแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่อันตรายต่อสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ก็เรียนว่าในช่วงที่ผ่านมาเรามีสถิติของไข้โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาเนี่ยสูงขึ้นชัดเจนนะครับ แล้วก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่มีผลต่อเรื่องสุขภาพของ PM สองจุดห้า เพราะเรามีงานวิจัยออกมาแล้วว่าฝุ่น
ค่ะ
PM สองจุดห้า มีผลทำให้กระตุ้นทำให้โรคหัวใจโรคปอดหรือว่าหลายๆโรคนะครับที่เกี่ยวเรื่องสุขภาพมีจำนวนมากขึ้น
ค่ะ
ก็ในช่วงนั้นเราก็พบว่าที่ห้องฉุกเฉินเราก็มีคนไข้มากขึ้นจริงๆนะครับนะฮะ
อืมค่ะ คณะแพทย์มชของเราเนี่ยได้นำร่องปรับปรุงอาคารสุจิณโณให้เป็นอาคารปราศจาก PM สองจุดห้า ค่ะ ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ป่วยโดยตรงเลย อยากจะให้ท่านพูดถึงที่มาของโครงการนี้ค่ะ วัตถุประสงค์เป็นมายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็เรียนว่าตึกสุจิณโณเราก็ทำการปรับปรุงนะครับตอนนั้นก็ใช้คำว่าเซฟสุจิณโณเราปรับปรุงมาประมาณสักสามปีเดี๋ยวประมาณกลางปีนี้คงจะเสร็จสมบูรณ์แบบเกือบทุกชั้นนะครับ ก็เนื่องจากว่าเรามีปัญหาของ PM2.5 อย่างที่เรากล่าวที่ผ่านมานะครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าตึกสุจิณโณมีอยู่ประมาณสัก เจ็ด ชั้นนะฮะที่เป็นหอผู้ป่วยรวม
ค่ะ
เราไม่สามารถจะทำระบบของเป็นพวก Air Condition ได้ เนื่องจากว่ามีโอกาสที่จะมีการแพร่เชื้อในกรณีที่คนไข้มานอนรวมกัน
อืม
แต่เราก็ทำให้ระบบให้ปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
แล้วก็มีพัดลมมีคงส่วนตัวนะครับในการปรับปรุงในตอนแรก แต่เนื่องจากระบบของอากาศที่ไม่ดีนะครับ PM2.5 ที่สูงขึ้น เราก็อยากทำให้วอร์ดผู้ป่วยรวมนะฮะ เป็นหอผู้ป่วยที่สามารถปลอด PM2.5 ได้ โดยเราเคยทำระบบนี้ในกรณีที่เป็นห้องเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือในกรณีที่เรานำอากาศที่เป็นบวกนะฮะ ผ่านการกรอง สาม ชั้นที่บริสุทธิ์ และเขาเข้ามาในที่หอผู้ป่วย แล้วก็เราก็ดันออกไปที่หน้าต่าง ต้องบอกว่าก็เขาคงจะเปลี่ยนหน้าต่างเป็นระบบของหน้าต่างเป็นมุ้งลวดนาโนฮะ
อื
ซึ่ง
ม
อากาศนี่สามารถออกไปได้ แต่ไม่สามารถเข้ามาได้ มีคุณสมบัติพิเศษ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความที่เป็นความดันบวกก็จะทำให้ในส่วนของหอผู้ป่วย ก็จะเป็นหอผู้ป่วยที่มีอากาศบริสุทธิ์ตลอดเวลา และไม่มีปนเปื้อนอากาศที่ข้างนอกที่จะเข้ามา
อืม ค่ะ
ก็เรียนว่าเราเอาบทเรียนในอดีตนะครับ เราทำห้องเล็กๆฮะ แต่หอผู้ป่วยสุจิณโณใหญ่มากฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เราสามารถทำแล้วเราเทสที่ที่ชั้นห้าได้สำเร็จ แล้วเราวัดเนี่ยเชื่อไหมครับว่าขนาดข้างนอกเนี่ยประมาณ หกเจ็ดสิบ เนี่ยข้างในไม่ถึงประมาณ สิบ เองนะฮะ
โอ้โฮ
ก็เป็นในเลเวลหรือว่าเป็นระดับที่มีความปลอดภัยกับผู้ป่วย ก็คงทำที่เราจากโมเดลที่เราทำห้องเล็กๆ
ค่ะ
ตอนนี้เราทำหอผู้ป่วยใหญ่ ก็เป็นความท้าทายนะครับ เราด้วยเทคโนโลยีมีความร่วมมือกับคณะวิศวะกับหลายๆคณะที่เข้ามาร่วมกัน
อื ม
ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ผมว่าตอบโจทย์ และทำให้หอผู้ป่วยรวม
ค่ะ
ซึ่งในอดีตนะครับผมคิดว่าคงจะทำไม่ได้เนาะ ในปัจจุบันมันทำได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผู้ป่วยที่หอผู้ป่วยชั้นห้าที่เป็นชั้นแรกที่เราทำนะฮะ ก็ต้องบอกเป็นหอผู้ป่วยอายุรกรรมนะฮะ ก็มีปัญหาเรื่องหัวใจปอดเยอะอยู่ละ
อ๋อ
ก็ผู้ป่วยคงจะทำให้ผลการรักษาดีขึ้นนะครับ
ค่ะสำหรับผู้ฟังหลายท่านที่เคยมาที่อาคารสุจิณโณแต่ก่อนนะคะ แบบเดิมเลยก็คงนึกภาพไม่ออกนะคะว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ
จะเป็นไปได้ด้วยหรอที่จะทำให้อาคารนี้ปลอดฝุ่นได้ เรามาพูดคุยถึงขั้นตอนสักนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว ชั้นไหนที่แล้วเสร็จแล้วบ้างค่ะ
ครับ ก็ ก็เรียนว่าระบบที่ ที่เราทำนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นหอผู้ป่วยใหญ่มาก <laughs> ทั้งตึกนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็ทั้งชั้นเนี่ยก็มีอยู่ ผมว่าเป็น แอเรีย ที่เป็นพื้นที่ใหญ่โตนะครับ เราก็เทสที่ ทดสอบที่ชั้นห้า ก็เราคิดว่าตอนนี้เรามั่นใจ
อืม
ว่าได้ผลนะครับ ด้วยมีการติดตั้งตัวระบบที่จะดันอากาศบริสุทธิ์เข้ามาอยู่สองฝั่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเปลี่ยนหน้าต่างเป็นหน้าต่างนาโนทั้งหมดนะครับ วันนี้เราทำที่ชั้นห้า และตอนนี้อีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ เราจะเริ่มทำที่ อีกหลายๆชั้นที่ติดต่อไปโดยเฉพาะอีกประมาณห้าชั้นก็คงจะทำทีเดียวเลยนะฮะหลังจากที่เราเทสแล้วหรือว่าทดสอบแล้วที่ชั้นห้าได้ผล
ค่ะ อ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวตอบโจทย์ทำให้ตึกทั้งตึกเนี่ยเป็นตึกที่ปลอด
ืม
PM2.5 ในส่วนของหอผู้ป่วยที่เป็นหอผู้ป่วยห้องแยกเราสามารถใส่เครื่องฟอกอากาศได้คงไม่ได้เป็นปัญหา
ค่ะ อื ม
ตอนนี้เราพร้อมที่จะดูแลผู้ป่วยที่อยู่ห้องรวมนะฮะก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ทุกชั้นให้สำเร็จภายในปีนี้นะครับก็คงอีกไม่กี่เดือนคงจะเสร็จในชั้นที่จำเป็นจะต้องทำนะครับนะฮะ
ค่ะ คนไข้ที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่นะคะ เคยมารักษาตัวที่อาคารสุจิณโณนะคะ อาจจะนึกภาพออก แต่ตอนนี้ผ่านไปช่วงเวลาสั้นมากเลยนะคะ ทุกอย่างดูเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ในการที่เราปรับปรุงอาคารสุจิณโณค่ะ โครงการนี้เราเริ่มมาจนถึงขั้นตอนไหนแล้วคะท่านคณบดีคะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังคะ
คือตอนนี้ก็เรียนว่าเราปรับปรุงตึกสุจิณโณได้ประมาณสักสามปีแล้วนะครับเริ่มจากสิ่งที่เราก็พบว่า
ค่ะ
ก็คงเป็นเป็นโครงการที่ท้าทายนะครับเพราะว่าการปรับปรุงตึกเก่าที่อายุมากกว่า
ท้าทายมากค่ะ
สี่สิบ ปี ส่วนหนึ่งโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะคนที่มาช่วยทำให้ตึกนี้ในการปรับปรุงได้สำเร็จนะฮะทั้ง
อืม
ทุกฝ่ายนะครับทั้งผู้สนับสนุนผู้บริจาคงบประมาณอะไรเข้ามาพร้อมที่ต้องใช้แนวคิดหรือว่าการออกแบบอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้ตึกนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่เราเริ่มโครงการมาแล้วตอนแรกก็โอ้เรื่องแบบเรื่องอะไรเราก็มีปัญหามากมายนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราคิดว่ากลางปีนี้จะเสร็จทั้งตึกนะครับ
โอ้โฮ
และพร้อมกับนำระบบที่ปรับ PM2.5 เข้าไปในหอผู้ป่วยรวมนะฮะก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่จะเสร็จภายในกลางปีนี้
ค่ะ
ก็อยากทุกท่านนะฮะที่เมื่อกี้เราได้คุยกันนะฮะบางคนไม่เคยมาสวนดอกสักพักหนึ่งมานะจำไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะเดินทางเข้าเริ่ม
นะครับ
เริ่มหลงแล้วค่ะ
ครับ
มีหลายคนเริ่มถามทางว่า เอ๊ะ จะไปชั้นไหนต่อนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนไปมากเลยจริงๆค่ะ
ครับ ครับก็ก็คงให้ตามมาตรฐานของการแพทย์ปัจจุบันแล้วก็เข้ากับโครงการที่เราเรียกว่าเป็นคือรักษาผู้ป่วยคงไม่รักษาทางกายอย่างเดียวเนาะรักษาทางใจด้วยก็อยากให้มี healing ของ environment ต่างๆก็ทุกท่านที่มาที่โรงพยาบาลเราตอนนี้ก็คงจะภาพมันเปลี่ยนไปเรามีการปรับปรุงทั้งกายภาพอยู่หลายส่วนเนาะ
อืม
ถ้าอย่างที่เราเคยแถลงข่าวมาทั้งห้องผ่าตัดห้องพักฟื้นในส่วนของห้องฉุกเฉินอะไรต่างๆนะตอนนี้ได้รับการปรับปรุงเกือบแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับก็เราคงจะอยากให้การบริการแก่ประชาชนพี่น้องประชาชนนะครับด้วยใจก็คือตาม
ค่ะ
วิสัยทัศน์ของพวกเราในการเป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจนะครับ
ค่ะ
ก็ขอ มาเยี่ยมชมได้แล้วกันนะครับ
ค่ะมาเยี่ยมชมก็พอแล้วค่ะ <chuckles>
มาเยี่ยมชมได้ครับจะมีตรงชั้นหนึ่งของสุจิณโณมีความสง่างามครับมีสวยงามแล้วก็ผมคิดว่าทันสมัยแต่ยังแฝงด้วยกลิ่นอายของหลวงปู่แหวนซึ่งช่วยดูแลพวกเราต่อนะครับนะฮะ
มีแต่เรื่องที่อิ่มเอมหัวใจนะคะ อี พี ที่แล้วเราก็ได้พูดคุยถึงเรื่องบ้านพักญาตินะคะ โอ้ feedback ดีมากๆเลย คนเชียงใหม่เองหรือคนที่จังหวัดใกล้เคียงเองเนี่ยได้รับรู้ข่าวสารค่ะ ว่านอกจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเราจะดูแลคนไข้แล้ว ยังคิดถึงญาติพี่น้องที่มาส่งคนไข้ด้วยว่าจะมีที่พักอาศัยหลับนอนไหม มาถึงตอนนี้อีกหนึ่งโครงการดีๆที่กำลังทำเพื่อผู้ป่วย แล้วก็ประชาชนนะคะ เป็นวิสัยทัศน์ที่ทางผู้บริหารนะคะ แล้วก็บุคลากรทางคณะแพทย์เนี่ยมีความยินดีแล้วก็ตั้งใจมากๆที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเป็นการเซฟที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ครับ
พยายามหาทุกช่องทางให้ค่ะ รวมถึงอีกหนึ่งโครงการค่ะ ที่ทราบมาว่าภายในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นี้ทางคณะแพทย์เองจะมีการจัดนิทรรศการ หกสิบห้า ปีนะคะ อยากให้ท่านคณบดีเล่าถึงเรื่องนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับตอนนี้อย่างที่ทุกท่านทราบนะฮะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราเดินทางมา หกสิบห้า ปีแล้ว ปีนี้เราก็มีเป็นกิจกรรมหลายอย่างเป็นกิจกรรมที่ที่คล้ายๆตรงกับ หกสิบห้า ปีคณะแพทย์เรานะครับ โครงการหนึ่งก็คือการจัดนิทรรศการ หกสิบห้า ปี ก็ปีนี้เราได้มีโอกาสนะครับที่เราจะไปจัดในข้างนอกอยู่ สาม ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็คงไปจัดที่
อืม
Central Airport Plaza นะครับที่ตรงวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคมก็
ใช่ค่ะเราจะ
ปลายสัปดาห์นี้นะครับ
อี พี นี้ท่านผู้ฟังจะได้ฟังท่านคณบดี แล้วก็สามารถเตรียมตัวไปร่วมงานได้เลยนะคะ
ได้ครับ ก็คงเป็นกิจกรรมที่เราบูรณาการนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่มีผลจาก PM สองจุดห้า
อ
เรียนว่าเราเอาผู้เชี่ยวชาญนะครับทุกด้านนะครับที่เกี่ยวเรื่องผลสุขภาพที่มีผลจาก
ืม
PM สองจุดห้า มาด้านทั้งหมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็คงมีผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจเมื่อกี้ที่เรากล่าวว่า PM สองจุดห้า ก็มีผลต่อด้านหัวใจ มีผู้เชี่ยวชาญด้านปอดนะครับด้านมะเร็งนะครับเพราะว่าเรารู้ฝุ่นมันอาจจะมีสารก่อเกิดทำให้เกิดมะเร็งได้
อืม
เชื่อไหมครับว่าจริงๆ PM สองจุดห้า ทำให้คนท้องเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวเรื่องการคลอดได้นะครับเด็กที่เกิดมาอาจจะมีปัญหาคลอดก่อนกำหนดอะไรพวกนี้เรามาฟังกันนะครับวันนั้นก็จะมีอย่างที่เราเคยออกข่าวไปนะฮะว่า
ค่ะ
PM สองจุดห้า ก็ทำให้เลือดกำเดาออก
อื
นะครับก็หมอหูคอจมูกก็มาเลยครับเต็มรูปแบบเลยนะครับหมอตานะครับมีการระคายเคืองนะครับแล้วก็วันนั้นก็คงมีการตรวจด้วยเครื่องมือการแพทย์ที่เราสามารถเอาไปลงที่ในงานได้
ม ค่ะ อืม
ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมนะฮะก็ต้องบอกว่าคงเป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้พวกเราได้รับความรู้และมาร่วมกิจกรรมเรามีเสวนาเป็นช่วงๆนะครับจำนวนหกช่วง
ค่ะ ค่ะ
ที่เรื่องสุขภาพที่มีผลกับ PM สองจุดห้า แล้วก็เรามีบูธนะครับที่เราสามารถเข้าไปตรวจเช็คสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องทุกด้านนะครับเมื่อกี้การคัดกรองเกี่ยวกับเรื่องทั้งหัวใจปอดสมองนะครับตาแล้วก็หูคอจมูกนะครับมีเครื่องมือในการทดสอบกับพวกเราในเรื่องสุขภาพของส่วนพวกนี้ทั้งหมดอาจจะเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
PM สองจุดห้า เป็นหลักและก็เป็นโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับอวัยวะนี้นะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งอย่างที่เราทราบนะฮะกิจกรรมของนิทรรศการ
ค่ะ
หกสิบห้า ปีเราก็จัดที่คณะแพทยศาสตร์เราบางเดือนนี้ สองสาม ครั้งนะครับ
ใช่ค่ะ
เดือนนี้ก็จัดมาสามครั้งแล้วนะครับแล้วก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะไปจัดข้างนอกในครั้งนี้ก็อยากให้เชิญชวนนะครับถ้าประชาชนทุกท่านนะฮะถ้ามีโอกาสที่ว่างนะครับวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะฮะไปเดินห้างนะครับแล้วแวะไปที่ในนิทรรศการเราคงจะได้ความรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่เรามีผู้เชี่ยวชาญในโอกาสที่จะแนะนำแล้วก็ดูแลสุขภาพเราอย่างเต็มรูปแบบครับมาร่วมฉลอง
ค่ะ
หกสิบห้า ปีคณะแพทยศาสตร์กับพวกเรานะครับด้วยนิทรรศการที่สำคัญของเราในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ เป็นกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยนะคะจัดยิ่งใหญ่จริงๆ
ครับ
เรายกทีมแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เท่าที่เราจะยกไปได้เนี่ยเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยได้ตรวจบริการทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
ครับ ครับฮะฮะ
เป็นกิจกรรมที่ยินดีมากๆ อยากจะขอเชิญชวนผู้ฟังทุกท่านนะคะ ไปพบเจอกันที่ในงานนะคะ แล้วก็จะได้พบกับท่านคณบดีตัวจริงด้วยนะคะอาจจะฟังเสียงมาหลาย
ครับ
อี พี แล้วไปพบกับท่านได้ในวันที่ สามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะ
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าทุกครั้งเลยค่ะ ที่เราได้พบแล้วก็พูดคุยกับท่านคณบดีนะคะ ต้องขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
MedCMU Podcast. ฟัง for health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา